เอมี่ กลิ่นประทุม ใจอ่อนเริ่มผลิตทายาทไม่อยากให้อายุมากเกินค่ะ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนค่ะสำหรับอดีตนางเอกสาวสวยเอมี่ กลิ่นประทุมภรรยาของพระเอกหนุ่มซีศิวัฒน์ที่ทั้งคู่ได้แต่งงานกันมานานพอสมควรแล้วแหละค่ะแต่ยังไม่มีวี่แววของการมีทายาทสักเท่าไหร่เลยซึ่งแฟนๆและเพื่อนต่างก็คอยเชียร์ให้ทั้งคู่มีเจ้าตัวน้อยในเร็ววันได้แล้วแหละค่ะแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าแฟนๆจะได้ลุ้นกันอีกแล้วล่ะค่ะเมื่อสาวเอมี่ได้หันมาฟิตร่างกายดูแลสุขภาพมากขึ้นเหมือนมีการเตรียมพร้อมจะมีทายาทโดยทางสาวเอมี่ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการว่าตอนนี้เธอเริ่มใจอ่อนอยากที่จะมีลูกแล้วหลังจากที่เธอได้ใกล้ชิดและได้ลองเลี้ยงหลานชายอย่างน้องสายน้ำลูกชายของเอมี่มรกตค่ะอีกทั้งตอนนี้อายุของเธอก็เพิ่มมากขึ้นเลยมีแผนที่จะลุยปั๊มทายาทภายในปีนี้ไม่อยากปล่อยให้เวลานั้นล่วงเลยไปนานค่ะหวั่นในเรื่องอายุที่มากขึ้นของทั้งคู่ด้วยโดยก่อนหน้านี้เธอได้มีการไปตรวจร่างกายมาตลอดและมีการปล่อยแบบธรรมชาติไปบ้างแล้วก็ได้แต่ลุ้นและพยายามทำร่างกายให้แข็งแรงที่สุดค่ะก่อนที่ความคิดเริ่มเปลี่ยนไปเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นเพราะว่าช่วงกักตัวโควิด -19 อยู่กันสองคนก็แอบเหงาซึ่งหากมีน้องเมื่อไหร่ละก็บ้านน่าจะดูมีสีสันมากกว่านี้ละค่ะยังไงก็ตามก็ขอให้ทั้งคู่นั้นประสบความสำเร็จนะคะ